โดนมาแล้ว พระพุทธเจ้าเสด็จสู่แม่น้ำโขง ประทับอยู่ที่ภูลวง ลวงเป็นภาษาเก่า หมายถึงพญานาค ทอดพระเนตรเห็นแล่นคำ ชื่อพญาปัปภารนาค ประดับสังวาลแลบลิ้น ทรงแย้มพระโอษฐ์ แล้วพยากรณ์ว่า นี่คือแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง เรายังเห็นนาคอยู่ในพระพุทธศาสนามากมาย เช่น ก่อนตรัสรู้ มีพญานาคคอยเฝ้าถาดมธุปายาสทองคำ กับแม่น้ำเนรัญชรา และเมื่อทรงตรัสรู้แล้ว ได้ประทับเสวยวิมุตติสุขใต้ต้นจิก ครั้นเกิดฝนตกหนัก พญานาคชื่อมุจรินได้ขด และแผ่พังพานปกป้องบังฝน ให้กับองค์พระพุทธเจ้า ที่เล่ามานี่ก็เลยเห็นพระพุทธศาสนสถานหลายแห่ง ตั้งอยู่ในเขตเมืองหนองคาย
แก่งอาหง ตามความเชื่อของชาวหนองคาย สถานที่แห่งนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และเมืองบาดาล ที่เหล่าพญานาคจะขึ้นมาในคืน 15 ค่ำเดือน 11 เพื่อขึ้นมาสักการะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเหล่าพญานาคีนาคา ขึ้นมาจากเมืองบาดาล สะดือแม่น้ำโขง ลัดเลาะขึ้นมาทางอำเภอโพนพิสัย ถึงส่วนของปากงึม ซึ่งเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่า เป็นบริเวณที่แพขององค์หลวงพ่อพระสุขได้แตก และหลวงพ่อพระสุขได้เสด็จลงไปประทับอยู่ในแม่น้ำโขง เหล่าองค์พญานาคก็ต่างเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์พระปฏิมา เหล่านาคาต่างปกปักรักษา สักการะบูชาอยู่ไม่เคยว่างเว้น เมืองหนองคาย ถือเป็นเมืองแห่งพุทธภูมิ เนื่องจากหนองคายมีความใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามาเนิ่นนาน โดยปรากฏพุทธสถานพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ที่คู่เมืองหนองคาย พระธาตุล่าหนอง พระธาตุบางพวน พระธาตุโพนจิกเวียงงัว ทั้งสามพระธาตุที่ตั้งตระหง่านอยู่คู่เมืองหนองคาย จึงเรียกได้ว่า เมืองหนองคาย คือดินแดนแห่งพุทธภูมิ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่เหล่าองค์พญานาคที่อยู่ใต้เมืองบาดาล ก็ยังศรัทธาต่อองค์พระธาตุ ในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาจากโปรดพระมารดาบนสวงสวรรค์ เหล่าพญานาคก็ต่างร่วมใจแซ่ซ้องสรรเสริญ น้อมบูชา กล่าวคำว่า สาธุ เปล่งเป็นแสงประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ล่องลอยเหนือผืนแม่น้ำโขง ล่องลอยผ่านกาลเวลามานับร้อย นับพันปี ที่เราชาวหนองคายเรียกว่า บั้งไฟพญานาค
วัดหินหมากเป้ง สถานปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ของอริยะแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ผู้เปี่ยมล้นด้วยญาณตบะ และมหาบารมีแห่งธรรมะ หลวงปู่เทศ เทศรังสี หลวงปู่เทศท่านเคยกล่าวไว้ว่า วัดหินหมากเป้งแห่งนี้ คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เบื้องล่างเป็นถ้ำของบรรดานาคราช ที่เคยปกปักรักษา รอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังคอยแผ่บารมี ป้องปัดโพยภัยให้ชาวหนองคายเรามาช้านาน ด้วยบารมีธรรมแห่งองค์พระสัพพัญญู บารมีแห่งหลวงปู่เทศ เทศรังสี ที่ได้เทศโปรดเหล่าบรรดานาคราชมิได้ขาด ทำให้เหล่าบรรดานาคราช เกิดความรักความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา และคอยปกปักรักษาธำรงมาตราบจนปัจจุบัน
เสินเดินข้าขอเสินแทนไทย เบื้องบนให้ลงลวงข้าทั้งปวงแต่งตั้ง หวังเจ้าให้เต้าลุง ลงมาสมผืนผ้าแพ้มีงามสียนเสียงเพลงดนตรีให้ตาลงมาเดิม อย่าสู่มัวให้ไว้ฟ้าวมนลงมาบอนขาแตง15 คำมือนี้ดีแล้วของงามเดือน11เท่าจำฟังคำก่อนเด้อคุณ บริบูรณ์เงินคำเท่าพอจำเล่าสิเว้าแม่นมือดี วันดีสีมงคลหรือได้จังได้เซินพอมา ให้สูจากล่าวต้านมาละบอ แม่นมาละบอ เจ้าเมืองมาละบอ ข้าหลวงใหญ่น้อยมาละบอให้สูขาน
มาละพ่อเอ้ย มื้อนี้ข้าแต่งดีดาตั้งหวังถ้วยองค์พอ ออกพรรษาปีนี้สิดีฮ้ายของงาม ให้พ่อจำกาวต้านขานไขเปิดปอง หน่วยบั้งไฟพญานาคสิหลายบ่ลูกขอถามพ่อเอ้ย
ฟังเด้อลูกหลาน พ่อสิจาให้ฟัง ปีนี้ดีคู่ด้าน หมากพลูพันสูบ่ขาด สวงเซ่นไหว้ บาสีเอกะของงาม มวลนาคน้ำกะสิหลั่งมาหลาย พ่นหน่วยไฟให้สูเห็นคักแท้ ฟังเด้อเจ้าคำปู่เล่าให้สูฟัง เครื่องบูชามวลนี้กะดีล้วนคู่สุแนว ไหว้แล้วแล้วให้เอาลองลงไหล ไปตามน้ำโขงเพื่อบูชานาคเจ้า เทิงโคดมผู้เป็นเหง้าสัพพัญญูจอมมิ่ง บริบวรเบิดคู่สิ่งเป็นมงคลยิ่งแล้ว เพียบพร้อมคู่สุอันหล่าเอ้ย ปีนี้ดีหลาย เพิ่นสิขึ้นมาหลายคักหล่าเอ้ย
สาธุเด้อ ให้บั้งไฟขึ้นหลายๆ คือคำว่าเด้อปู่เด้อ สาธุ
จากความเชื่อ สู่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น ณ แม่น้ำโขงแห่งเมืองหนองคาย ก่อเกิดให้เหล่าพวกเราชาวพุทธศาสนาที่ศรัทธาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์นาคา นาคี ก็ต่างหลั่งไหลมา เพื่อในชีวิตหนึ่งจะได้เห็นบั้งไฟพญานาค รวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั่วทั้งโลก ก็ต่างอัศจรรย์ใจเมื่อได้มาเห็นบั้งไฟพญานาค ด้วยแรงแห่งศรัทธาต่อบั้งไฟพญานาค จึงก่อเกิดประเพณีอันงดงาม สืบต่อกันมาตราบถึงปัจจุบัน